อุทยานแห่งธรรมะ วัดถ้ำยายปริก มีแต่ความร่มเย็น มีแต่ความสงบ ธรรมะเป็นแสงสว่างรู้แจ้งโลกโดยสมมุติ เห็นความจริงสิ่งสมมุติก็สุดสิ้น อยู่บนดินใต้ฟ้าเพียงอาศัย สร้างกุศลสร้างเหตุเป็นปัจจัย เพื่อจะได้พ้นทุกข์สุขนิพพาน ดวงตาเห็นธรรม หลับตามันดับ ลืมตามันเกิด เห็นสิ่งสมมุติสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันจึงวุ่นวาย เห็นรูปนามเกิดดับจิตสงบ พุทธศาสตร์บัณฑิต ตราบใดยังมีชาวนาทำนาอยู่ คงไม่ว่างจากข้าวเปลือก ตราบใดยังมีนักเรียนเรียนหนังสืออยู่ คงไม่ว่างจากครู ตราบใดยังมีผู้ปฏิบัติตามมรรคองค์แปดอยู่ คงไม่ว่างจากพระอริยเจ้ามรรคจิตผลญาณหรือ <coughs> อริยสัจสี่ เมื่อสังขารขันธ์ดับได้แล้ว ความเป็นตัวตนจักมีไม่ได้ เพราะไม่ได้เข้าไปเพื่อปรุงแต่ง ครั้นเมื่อความปรุงแต่งขาดไป ความทุกข์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร จิตที่ส่งออกนอกเพื่อรับอารมณ์ทั้งสิ้นเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกอันได้รับความกระทบกระเทือนจากอารมณ์นั้นเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คติเตือนใจ พัฒนาถาวรวัตถุพร้อมทั้งกายใจ ทำไม่เอาคือเสียสละแก่พุทธศาสนา ตามวันเวลาที่มันล่วงไปไหลไป ไม่ยึดติดของกูตัวกูไม่มี โอ้ชีวิตนี้ขอสละชีพแด่ผ้าเหลือง อันรุ่งเรืองบริสุทธิ์ผุดผ่องใส จักสิกขาลาเพศด้วยเหตุใด โลกนั้นไซร้มากล้นด้วยกลลวง มายาธรรมของปลอม โลกแห่งสมมุติ มีแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง อาทิตย์เดือนปีเป็นสิ่งสมมุติ อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนนี้แลเป็นที่พึ่งแห่งตน ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความสำเร็จ จงเอากายเป็นคูหายังให้จิตอยู่ จงเอาสติตามดูจิตที่ไปไกลแสนไกล จะพ้นบ่วงแห่งมาร อดีตที่ผ่านไปอย่าคำนึงถึง อนาคตที่มาไม่ถึงอย่าคาดคะเน เอาปัจจุบันที่รู้เห็น เห็นมันล่วงไป ไหลไป เสื่อมไป สิ้นไป นั่นแหละ ดวงตาเห็นธรรม คือปัจจุบัน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา วิญญาณตัณหากรรมทำให้มนุษย์เกิด คนดีชอบแก้ไข คนจัญไรชอบแก้ตัว ทุกสรรพสิ่งแท้จริงเพียงสมมุติ เห็นแจ้งในสมมุติก็วิมุตติหลุดพ้น ผู้ด้อยปัญญาย่อมกล่าวหาผู้อื่นว่าไม่ดี ผู้มีปัญญาย่อมเห็นเป็นธาตุเหมือนกัน นกน้อยทำรังแต่พอตัว สันโดษไม่ดิ้นรน ตถาคตขอเตือนพวกเธอทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทเถิด สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง นั่นคือลูกตถาคต จงทำความเพียรตื่นอยู่เสมอ จุดดับอยู่ที่ปลายจมูก คนโง่มีความเพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลัง ทำจิตให้เป็นหนึ่งจะพบกับความว่าง ข้างหน้าก็ว่าง ข้างหลังก็ว่าง ปัจจุบันเกิดดับว่างเปล่า คนดูตัวเองคนนั้นจะฉลาด คนไหนดูผู้อื่นคนนั้นโง่ที่สุดไม่ได้อะไรเลย อิริยาบถบังอนิจจังทุกขังบังอนัตตา หัวใจก็คือดินธาตุดิน อะไรที่เป็นธาตุย่อมมีวันเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา แต่โลกุตตรภูมิไม่ไปไหนยังคงอยู่ หลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโร ข้างนอกเกิดดับ ข้างในก็เกิดดับ ทุกสิ่งล้วนเกิดดับ ธรรมะมีแต่เกิดดับ พิจารณาให้ดีๆ ในเกิดดับนั้นจะมีความว่างอยู่ เมื่อเห็นความว่างก็จะเกิดเป็นภาพปรมาณูขึ้นมา แต่เอาแค่เกิดดับก็ไม่ตกต่ำแล้ว หลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโร สองบทท้ายนี้เป็นโอวาทธรรมครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะดับสังขารขันธ์เข้าสู่นิพพาน